Bring that ass back like a boom, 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 boom.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในวงกลมสีแดงเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Channel YouTube caraudio2day bypone ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับเครื่องเล่น Sony นะครับที่เป็นลักษณะไซส์1ดินนะครับ ที่มีบลูทูธนะครับหลายๆรุ่นนะครับ หลายๆรุ่นนะครับที่มีบลูทูธของ Sony นะครับวิธีการตั้งค่าบลูทูธนะครับก็จะมีวิธีตั้งค่าที่เหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างตัวรุ่นโมเดลตัวนี้นะครับชื่อ MEXN4300BT นะครับเป็นเครื่องโมเดลที่ผมจะทำให้ดูในวันนี้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับเริ่มต้นนะครับเราจะมาเซตค่าที่ตัว เครื่องเล่นก่อนนะครับโดยการกดปุ่ม volume นะครับ volume ตรงกลางนี้กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับจะขึ้นคำว่า General นะครับแล้วก็ กดหมุน volume นะครับหมุนหาไปเรื่อยๆนะครับให้เจอคำว่า Bluetooth ตัวนี้นะครับเมื่อเจอคำว่า Bluetooth เสร็จนะครับกดเข้าไปอีกที พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับจะเจอคำว่า pairing นะครับหรือถ้าไม่เจอนะครับเราก็หมุนให้เจอคำว่า pairing ตัวนี้นะครับเสร็จปุ๊บเราก็ทำการ กดเข้าไปครั้งหนึ่งครับ ก็จะขึ้นคำว่า set device 1 แล้วก็ device 2 นะครับให้เราเลือกอันแรกก่อนครับเป็น device 1 ต่อมานะครับกดเข้าไปนะครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปเราจะสังเกตได้ว่าตัวสัญลักษณ์บลูทูธตัวนี้จะกระพริบนะครับ พอสัญลักษณ์บลูทูธกระพริบนะครับก็แปลว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยเปิดทำการค้นหาบลูทูธนะครับที่พร้อมที่จะซิงค์เข้ากับโทรศัพท์แล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็นำตัวมือถือของเรานะครับมานะครับแล้วก็ เข้าไปที่บลูทูธนะครับ ทำการเปิดบลูทูธครับ ทำการเปิดบลูทูธเสร็จนะครับแล้วก็ search หานะครับ สำหรับ Sony นะครับในแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีตัวรุ่นที่มีโมเดลบอกแบบนี้นะครับพอเวลาเรา search หาบลูทูธนะครับบลูทูธเนี่ยก็จะขึ้นเป็น รหัสโมเดลเลยนะครับก็ทำให้การหาเนี่ยไม่ยากนะครับอย่างตัวรุ่นนี้ 4300BT นะครับตัวนี้ก็จะขึ้น 4300BT แบบนี้เลยนะครับในมือถือนะฮะเชื่อมต่อได้ง่ายครับเพราะว่าเขาขึ้นชื่อรุ่นเลย เสร็จปุ๊บหลังจากที่เราเชื่อมต่อนะครับเขาจะถามว่าจับคู่ไหมเราก็กดตกลงนะครับ เสร็จครับตอนนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จนะครับที่ตัว วิทยุนะครับจะขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับอีก มันจะขึ้นปกติจะขึ้น2ตัวนะครับแต่ว่าอันนี้จะขึ้นเป็นอันเดียวนะครับขึ้นเป็นรูปโทรศัพท์นะครับ เท่ากับว่าตัวนี้นะครับในการเชื่อมต่อเนี่ยเขาจะสามารถเชื่อมต่อในการโทรได้อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เสียงเพลงนะครับออกไปด้วยนะครับหรือว่าจะส่งเพลงจากมือถือออกไปนะครับให้เรากดที่ตัว รูปเฟืองตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมเห็นไหมครับ เราไม่ได้เปิดการตั้งค่าเสียงนะครับ เราก็ไปทำการเปิดเขานะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวตัวสัญลักษณ์ตัวโน้ตเห็นไหมฮะ สัญลักษณ์ตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับ ที่ตอนแรกไม่ขึ้นนะครับ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเล่นเพลงได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งเพลงจากบลูทูธเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ เปิดมาที่โหมด Bluetooth Audio นะครับ เปิด Bluetooth Audio นะครับ เปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถเล่นเพลงได้เลยนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ของ Sony นะครับ รุ่นที่เป็น 1 ดินนะครับ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.